เสนอข่าวโดย ปลูกใจรักษาป่า เพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการจับประเด็นข่าวร้อนสุดสัปดาห์ประจำวันเสาร์ที่ 9 สิงหาคม 2557 นะครับ ค่ำคืนนี้ติดตามข่าวสารกับผมพลวัฒน์ผู้พิพัฒน์นะครับ คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับจับประเด็นข่าวร้อนสุดสัปดาห์จะนำเสนอเรื่องราวสุดพิเศษนะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ข้างๆผมเนี่ยนะครับก็เป็นชุดเกราะกันกระสุนนะครับสะเทินน้ำสะเทินบกนะครับเป็นชุดเกราะที่ได้รับรางวัลด้วยนะครับสิ่งประดิษฐ์ดีเด่นจากงานนาวีวิจัย 2014 นะครับชุดเกราะเหล่านี้มีที่มาที่ไปอย่างไรและจะสามารถประยุกต์แล้วก็นำไปต่อยอดในเรื่องไหนได้บ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมาร่วมพูดคุยกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จขององค์ความรู้นี้กันนะครับ อย่างที่สัญญากับคุณผู้ชมไว้นะครับว่าจับประเด็นข่าวร้อนในช่วงนี้จะนำเสนอเรื่องราวของนวัตกรรมและความภาคภูมิใจของทหารเรือไทยนะครับที่สามารถประดิษฐ์สิ่งของนะครับแล้วก็ได้รับรางวัลด้วยนะครับนั่นคือรางวัลจากนิทรรศการผลงานวิจัยของกองทัพเรือหรือว่านาวีวิจัย 2014 นะครับซึ่งมีการประกาศรางวัลไปเมื่อวันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับรางวัลที่ได้ก็คือรางวัลสิ่งประดิษฐ์ดีเด่นในการประดิษฐ์เสื้อเกราะสะเทินน้ำสะเทินบกหรือว่าเสื้อเกราะลอยน้ำนั่นเองนะครับถือได้ว่าเป็นนวัตกรรมรายแรกของประเทศไทยเลยนะครับที่สามารถที่จะใช้ป้องกันกระสุนไม่ว่าจะเป็นขนาดปืนพกนะครับและที่สำคัญนั้นสามารถที่จะลอยน้ำไปได้ด้วยนะครับเราจะมาติดตามเรื่องราวต่างๆเหล่านี้กันนะครับวันนี้พูดคุยกับ2บุคคลที่อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จนี้นะครับจริงๆต้องบอกว่ามีหลากหลายคนเลยแต่ว่า2ท่านนี้เป็นตัวแทนมาร่วมพูดคุยกับเรานะครับท่านแรกนะครับที่เราจะมาร่วมพูดคุยก็คือนาวาเอกวิรัตสมจิตผู้บังคับการกรมสารวัตรทหารเรือนะครับส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือนาวาโทณพิพัฒน์รัตนพิทักษ์รองผู้บังคับการขออภัยครับรองผู้บังคับกองพันสารวัตรทหารเรือที่ 1 กรมสารวัตรทหารเรือนะครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับทั้งสองท่านก็มาพร้อมกับสิ่งประดิษฐ์แล้วนะครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าที่มาที่ไปกว่าจะมาเป็นนวัตกรรมที่ได้รับรางวัลนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับผม ครับต้องขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ครับว่างานนาวีวิจัย 2014 ที่ผ่านมานะครับก็
ครับ
จริงๆมีวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อเป็นการเผยแพร่นะครับสิ่งประดิษฐ์หรืองานวิจัยของกองทัพเรือซึ่งเราทำกันมาทุกปี
ครับ
นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเพื่อยกย่องนักวิจัยดีเด่นของกองทัพเรือซึ่งก็ทำมาทุกปี ประเด็นต่างๆเหล่านี้นะครับก็คือ ท่านพลเอกณรงค์พิพัฒนาไสยเนี่ยผู้บัญชาการทหารเรือนะครับท่านได้ให้นโยบายนะครับเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องกับนักวิจัยและสิ่งประดิษฐ์ต่างๆเนี่ยให้อยู่บนหลักพื้นฐานความพอเพียงตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งในการแก้ปัญหานะครับกับการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยต่างๆนะครับนี่คือที่มาที่ไปเพราะฉะนั้น
ครับ
กรมสารวัตรทหารเรือเองเนี่ยนะครับเราก็มีหน้าที่นะครับในเรื่องต่างๆเหล่านี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ผ่านมาเราจะเห็นก็คือกองร้อยรักษาความสงบนะครับที่ จากภาวะเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับรวมกระทั่งถึงงานอารักขา บุคคลสำคัญต่างๆของกองทัพเรือที่กองทัพเรือได้มอบหมายภารกิจนี้ขึ้นมาเราจึงมีภารกิจต่างๆอย่างนี้ที่เกี่ยวข้องที่มีความจำเป็นที่ต้องใช้เสื้อเกราะ
อืม ครับ
ในการป้องกัน
อืม
ชีวิตกับผู้ใต้บัญชาของเราและกำลังพลของเราครับ
ครับ เท่าที่ทราบมาเบื้องต้นนะครับเสื้อเกราะนวัตกรรมนี้นะครับนอกจากจะป้องกันตัวเองจากปืนได้แล้วยังลอยน้ำได้ด้วย
ครับ
ที่มาที่ไปของความคิดนี้เป็นอย่างไรครับ
ครับต้องนำเรียนอย่างนี้ครับว่า ปกติเสื้อเกราะทั่วไปนะครับก็เราก็เห็นอยู่กันทั่วๆไป
ครับ อืม
แต่ต้องนำเรียนอย่างนี้ว่าภารกิจของกองทัพเรือเนี่ยเราจะเกี่ยวข้องกับน้ำ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นน้ำจืดน้ำเค็มนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาสำคัญก็คือว่าเวลาเสื้อเกราะเวลาเรา โดนฝ่ายตรงข้ามนะครับเช่นทำให้กำลังพลของเราเนี่ยตกน้ำ
ครับ
เพราะฉะนั้นการช่วยเหลือตนเองเนี่ย
อืม
จะไม่สามารถทำได้หรือทำได้ยากมากนะครับจึงมีความเสี่ยงต่อการสูญเสียชีวิตของกำลังพลของเราและที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า
ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยอาจจะถูกทำร้ายหรือต่อตีจากฝ่ายตรงข้ามได้จึงจะทำให้การสูญเสียชีวิตนะครับกับกำลังพลของเราได้นั่นคือกระบวนการวิธีคิดของเราว่าดังนั้นเนี่ยเสื้อเกราะ
อืม
ที่เราสวมใส่อยู่ทุกวันนี้จึงจะต้องทำไงเมื่อตกน้ำไปแล้วจะต้องลอยน้ำได้นะครับนี่คือประเด็นสำคัญที่เราจะต้องดำเนินการในเรื่องนี้ครับครับ
อืม ครับ ครับและนั่นแหละครับทำอย่างไรครับให้เสื้อเกราะป้องกันตนเองแล้วก็ลอยน้ำได้ครับ
ครับ ครับขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ครับว่าเกราะโดยทั่วไปนะครับก็คือว่ามันไม่สามารถที่จะลอยน้ำได้เพราะฉะนั้นวิธีการของเราเนี่ยจากที่เรามีเสื้อเกราะทั่วไปที่เราเห็นเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็คือตรงนี้เนี่ยเราทำเป็นประดิษฐกรรมของเราเองนะครับก็คือเราใช้แผ่นฟิล์มที่เป็นแผ่นฟิล์มทั่วๆไปนะครับก็คือฟิล์มเอ็กซเรย์ที่ใช้แล้วนำมา
อืม
รีไซเคิลหรือว่ามา reuse ใหม่ในการดำเนินการตรงนี้นะครับ
ครับ
ก็ประกอบไปด้วยตัวแผ่นผ้าต่างๆที่มาผสมกันนะครับจนกระทั่งได้ชุดเกราะมา
อ๋อคือในชุดเกราะนี้ก็คือประกอบไปด้วยแผ่นต่างๆเหล่านี้
นี่ครับ แผ่นต่างๆเหล่านี้นะครับ
ครับ
ซึ่งแผ่นต่างๆเหล่านี้จะมาประกอบกันจนกระทั่งเป็นชุดเกราะตัวนี้นะครับตัวนี้เองเนี่ยเราป้องกันกระสุนได้ขนาด ปืนพกสั้นทุกชนิดนะครับก็คือเป็นไปตามมาตรฐานที่กรมสรรพาวุธทหารเรือ
มีการทดสอบแล้วหรือยังครับ
นะครับ มีการทดสอบเรียบร้อยครับก็การทดสอบก็คือโดยกรมสรรพาวุธทหารเรือที่เป็นแบบมาตรฐานที่ผ่านมานะครับทีนี้สำคัญว่าเอ๊ะเราเสื้อของเราเนี่ยลอยน้ำได้อย่างไร
ครับ อืม ครับ
ก่อนที่เสื้อเราจะลอยน้ำเราก็ได้มีการคิดค้นกันว่าเกราะ ก็ต้องลอยน้ำนะครับนี่ท่านตัวนี้ก็คือตัวเกราะ
ครับ
เพราะโดยเกราะปกติเนี่ยจะจมน้ำ
โทษนะครับหนักเท่าไหร่ครับเกราะนี้
1.5 กิโลครับ
1.5 กิโลใช่ไหมครับ
ครับลองดูครับ
1.5 กิโลถ้าใส่ไปข้างหน้าข้างหลัง
ใช่ครับมีทั้งหน้าข้างหลัง
ก็เป็น 3 กิโล
3 กิโลครับ
แล้วมันละลอยน้ำได้เหรอครับ
อ่ะนี่ครับลอยครับลอง
ลอยครับนี่ครับ
ครับ
ดูครับตัวที่เกราะก่อนนะครับ เกราะตัวนี้ปุ๊บเราก็มาทำเป็น นะครับตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยทำให้เกิดการลอยน้ำได้นะครับนี่คือเบื้องต้นของเกราะก่อน
อืม ครับ
นะครับเพื่อที่ว่าอะไรครับเวลาเราทำงานปุ๊บเวลาเรามีปัญหาเราได้แกะและสามารถ ตัวนี้ได้ง่ายต่อการที่เราจะเอาเกราะออกหรือเข้าต่อไปนะครับ
อืมครับ
แต่ประเด็นสำคัญก็คือตัวนี้ครับ ขออนุญาตอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับขออนุญาต
ก็คือตัวนี้นะครับก็คือเสื้อชูชีพซึ่งมีอยู่ในเรือทุกลำอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ครับครับ
ในเรือทุกลำของกองทัพเรือนะครับ
เราก็ได้เอาเสื้อชูชีพเนี่ยนะครับดัดแปลงประกอบอยู่ในชุดเสื้อ เพื่อให้สามารถที่จะลอยน้ำได้กรณีที่ตกลงไปในน้ำเพราะฉะนั้นการทำงานของเสื้อตัวนี้นะครับก็จะทำงานก็คือโดย
ครับ
automatic เมื่อตกลงไปในน้ำปุ๊บก็จะทำงานโดย automatic นะครับในขณะเดียวกันถ้าชุด automatic ทำงานไม่ได้ แล้วก็ใช้ตัวกระตุก
อืม
นะครับเช่นเดียวกันถ้าพวกเรานึกออกเวลาขึ้นเครื่องบินนะครับก็จะเห็นว่าแอร์โฮสเตส
ครับ อ๋อมาสาธิตให้ดูอ๋อครับ
มาสาธิตดูก็จะคล้ายๆอย่างนั้นนะครับตัวนี้ออกไปครับซึ่งตัวรายละเอียดตัวนวัตกรรมเหล่านี้นะครับก็ซึ่งจะมีรองผู้บังคับกองพันเนี่ยครับเป็นคนที่ทำประดิษฐ์เกี่ยวกับเรื่องตัวเกราะตัวเสื้อต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งขอนำเรียนนี้ครับว่าทั้งหมดนี้ก็โดยกำลังพลของกรมสารวัตรทหารเรือ นะครับในการทำในการทั้งตัดเย็บทั้งประกอบทั้งทุกอย่าง
ครับ
นะครับรวมกระทั่งถึงวัสดุต่างๆที่เข้ามาเนี่ยนะครับ
อืม
ก็มาจากวัสดุภายในประเทศ
ครับ
นะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแผ่นฟิล์มตัวผ้าต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งตัวเสื้อชูชีพที่จะตัดเย็บต่างๆ
อืม
ก็เป็นกำลังพลในกองทัพเรือ
ทุกอย่างเป็นวัสดุทุกอย่างของประเทศไทย Made in Thailand ของจริง
ใช่ครับ
เลย
Made in Thailand ของจริงครับเรื่องนี้นะครับ
ครับ
ในการแก้ปัญหากับในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของทหารเรือของเราครับ
ครับ จะมีอะไรสาธิตให้เราดูไหมครับวิธีการในการทำงานของชุดเกราะต่างๆเหล่านี้ครับ
ครับขออนุญาตแนะนำ ชุดแผ่นเกาะนะครับแผ่นเกาะตัวนี้ครับได้แยกเป็นชิ้นส่วนต่างๆนะแผ่นนี้ก็คือแผ่นผ้าใยแก้วนะครับซึ่งมีคุณสมบัติในการป้องกันแรงกระแทกสูงแล้วก็สามารถ
ครับ อืม ครับ
รับกระสุนปืนนะครับ ซึ่งเมื่อผ่านตรงนี้ไปแล้วนะครับก็จะใช้แผ่นฟิล์มเอ็กซเรย์นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่มีอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรามาใช้ให้เกิดประโยชน์ขึ้นนะครับ
ครับ
ก็เป็นการรับแรงแล้วก็กระจายแรงนะครับแล้วก็มาส่วนแผ่นนี้ก็คือแผ่นผ้า PE นะครับซึ่งเป็นแผ่นสุดท้ายนะครับที่จะรองรับแรงกระแทกของกระสุนปืนต่างๆแล้วก็จะจุดมาที่จุดนี้นะครับเราได้พยายามทำให้น้ำหนักที่เบาที่สุดนะครับก็คือใช้3ส่วนนี้นะครับประกอบมาเป็นแผ่น
อืม ครับ
เกราะกันกระสุนนะครับซึ่งจะมีน้ำหนักเบาเพียง 1.5 กิโลนะครับซึ่งเรา3ส่วนนี้ ผสมผสานกับแผ่นโฟมที่เรามีอยู่นะครับก็ลอยน้ำได้นี่คือเคล็ดลับนะครับในการที่แผ่นเกราะตัวนี้ลอยน้ำได้อย่างไรนะครับ
อืม ครับและที่เมื่อกี้บอกด้วยนะครับว่ามันจะมีชุดเกราะชุดอะไรนะครับ ชูชีพลอยน้ำได้อยู่แล้วเนี่ยนะครับมาผสมกันใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
ครับครับนี่ครับจากตรงนี้ครับ
นี่คือที่ประกอบสมบูรณ์แล้ว
ครับประกอบสมบูรณ์แล้วครับผม
ครับ
คือการประกอบสมบูรณ์เนี่ยโดยปกติแล้วนะครับตัวเสื้อเนี่ยถ้าเกิดเราเอาเสื้อเกราะ กับเสื้อชูชีพมาใส่ด้วยกันนะครับ มันจะทำงานโดยที่ไม่สมบูรณ์เราก็ต้องมาดัดแปลงตัวเสื้อนะครับให้สามารถ
ครับ
ใส่ได้ทุกคนเมื่อเวลาพองตัวหรือว่าอะไรต่างๆมันสามารถ ขยายของมันเองอัตโนมัตินะครับซึ่งจะเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูว่ามันจะขยายได้เองอัตโนมัติได้อย่างไร
ครับ เชิญเลยครับ
นะครับตอนนี้จะเห็นได้ว่านะครับ ใส่ได้พอดีตัวนะครับพอดีตัวจะไม่รู้สึกอึดอัดนะครับถ้ายิ่งขนาดพองลมขึ้นมานะจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดู นะครับจะเห็นได้ว่า พอง มีการพองแล้วก็ ระบบต่างๆนะครับก็จะ อัตโนมัติของมันนะครับคนใส่ก็จะไม่รู้สึกอึดอัดเมื่ออยู่ในน้ำบนบกก็เช่นกันนะครับ
ครับ อืมครับอันนี้ก็คือแบบพร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจแล้ว
ปฏิบัติ ใช่ครับ
ครับก็
ครับ
มันจะมีตัว option เพิ่มก็คืออย่างตัวนี้นะครับเป็นตัวไฟกระพริบ คือถ้าเราปฏิบัติงานในทะเลเนี่ยเวลาตกน้ำไปเนี่ยบางทีทะเลมันกว้างมาก
ครับ
คือเป็นจุดเล็กๆอยู่ในทะเลเพราะฉะนั้นตัวสัญญาณไฟตัวนี้จะเป็นตัวบอกสัญญาณว่าเราตกอยู่ที่บริเวณไหนเพราะฉะนั้นเวลาที่เรือจะกลับมาค้นหาที่เจ้าหน้าที่ที่ตกน้ำลงไปเนี่ยสามารถที่กลับมาค้นหาได้นะครับก็เป็นตัวสัญญาณที่บอกทั่วไปเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับว่าเสื้อชูชีพเองเนี่ยแม้กระทั่งที่ตัวนี้พอปุ๊บระบบอัตโนมัติทำงานพอดีวันนี้เราไม่ได้ตกน้ำจริงนะครับเลยต้องกระตุกขึ้นมานะครับถ้าตกน้ำจริงก็คงไม่มีปัญหาอะไรเหมือนอย่างที่ภาพที่สาธิต
อืม ครับ อืมครับ อืม
นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเราก็มีระบบแบนนวลที่สามารถที่ยังเป่าใช้ปากลมเนี่ยเราเป่าลงไปได้อีกเดียวกัน
ครับ
นะครับ
นี่คือแบบเต็มที่แล้วพร้อมปฏิบัติงานนะครับคราวนี้ต้องถามว่าแต่ก่อนในประเทศไทยเรามีผลิตภัณฑ์แบบนี้ไหมครับ
ใช่ครับ คือแต่ก่อนประเทศไทยเราเองเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยยังไม่มีประดิษฐ์ในเรื่องตัวนี้มานะครับอาจจะมีอยู่ต่างประเทศอยู่บ้างแต่ว่าราคาใช่ครับแต่ราคาค่อนข้างสูง
อืม ต่างประเทศเขาก็พอจะมีอยู่บ้าง ครับ
นะครับและขณะเดียวกันเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ากองทัพเรือเองเนี่ยเราเน้นที่ว่า ยึดแนวตามหลักปรัชญา4พอเพียงอยู่แล้วเราจะทำยังไงที่เราสามารถทำได้เองด้วยวัตถุดิบภายในประเทศไทยเรา
อืม
และสามารถดำเนินการจัดการด้วยพูดง่ายด้วยความพอดี
อืม
นะครับของเราทั้งหมด
ครับ
จึงทำให้มีการประดิษฐกรรมตัวนี้ขึ้นมา
ครับเชื่อว่าหลายคนคงอยากจะทราบนะครับว่าราคาของต้นทุนนะครับที่มาเป็นชุดเกราะเนี่ยนะครับมันราคาเท่าไหร่ครับ
ครับต้นทุนนะครับ
อืม
จริงๆก็ไม่ค่อยอยากบอกนะ
ครับเอาเป็นคร่าวๆก็ได้นะครับ
ครับ ต้นทุนคร่าวๆตัวนี้นะครับก็คือทั้งชุดเนี่ยนะครับ
อืม อืม
ประมาณที่ 8,000 ถึง 10,000 บาท
ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับถ้าเกิดเราไปดูของเมืองนอกเขาราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
นะครับ เมืองนอกที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับที่อยู่เป็นระบบอย่างเงี้ยนะครับก็กรณีที่ยังไม่มีเสื้อชูชีพนะครับถ้าเป็นระบบ
อืม
military standard เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณตกตัวละ 2,000 ถึง 30,000 บาทเป็นอย่างนี้ราคาที่ต่ำสุดแล้วนะครับ
อืม ของเราก็ถูกกว่าของเขาครึ่งๆเลยนะครับอ๋อ
ใช่ครับ แต่นี่คือต้นทุนตัวแรกนะครับ
แค่เฉพาะวัสดุใช่ไหมครับต้นทุนที่หมายถึงวัสดุอย่างเดียวไม่ได้รวมค่าแรงองค์ความรู้ต่างๆยังไม่ได้รวมไป
ใช่วัสดุนะครับไม่รวมค่าแรง ใช่ครับยังไม่รวมครับ
อืมครับจากที่เราได้ผลิตภัณฑ์ตรงนี้มาได้ข่าวว่าเป็นการต่อยอดมาจากแนวคิดของปีที่ผ่านมาด้วยใช่ไหมครับ
นะ ใช่ครับอย่างที่บอกว่าเรื่องเกราะเนี่ยเราทดลองและก็ทำจากแผ่นฟิล์มเมื่อปีที่แล้ว
ครับ
นะครับปีนี้เราก็เลยต่อยอดทำยังไงให้เกราะลอยน้ำและจะทำยังไงให้เสื้อเกราะตัวนี้ทั้งตัวเนี่ยลอยน้ำได้นะครับนี่คือประเด็นหลัก
อืม ครับ อืม
นะครับ
จะมีการนำองค์ความรู้ตรงนี้ไปต่อยอดกับผลิตภัณฑ์อื่นๆไหมครับ
ครับก็ในเบื้องต้นนี้เราก็จะเอาแผ่นเกราะตัวนี้นะครับเอาไปต่อยอดนะครับกับชุดปราบจลาจลนะครับซึ่งมีอยู่ในกองทัพเรือแล้วก็จะมีอยู่ในหน่วยงานต่างๆนะครับอย่างเช่นตำรวจอะไรอย่างนี้เรานำแผ่นเกราะที่เราผลิตเนี่ยเอาไปสวมใส่กับชุด เกราะปราบจลาจลที่ไม่สามารถกันกระสุนได้เราทำให้เป็นกันกระสุนได้นะครับซึ่งตอนนี้เรากำลังดำเนินการอยู่ครับผม
ครับ ครับแล้วส่วนอื่นๆล่ะครับนอกจากเกราะแล้วสามารถทำไปใส่ตรงไหนได้อีกบ้างไหมครับ
เราก็สามารถนำในอนาคตเราจะทำหมวกกันกระสุน
หมวกกันกระสุนตรงนี้สำคัญนะครับเพราะว่าศีรษะนี่หมูสำคัญเลยทีเดียว
นะครับ ครับผม ใช่ครับ
ต้องนำเรียนอย่างนี้ครับว่า ชุดเสื้อเราตัวนี้เองเนี่ย
ครับ
หน่วยงานที่สามารถนำไปใช้ได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานในกองทัพเรือ
ครับ
ตำรวจน้ำนะครับหรือว่าศุลกากรหรือผู้ปฏิบัติงานในน้ำนะครับแม้กระทั่งในส่วนของกองทัพบกเองเนี่ยก็มีชุดปฏิบัติการที่อยู่ในตามแม่น้ำต่างๆนะครับ
ครับ
ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยจะสามารถจำเป็นต่อเจ้าหน้าที่ต่างๆที่จะนำไปใช้งานในอนาคตนะครับเพราะว่าเป็นการป้องกันเจ้าหน้าที่เราเองเพราะว่าเวลาตกน้ำเนี่ยด้วยชุดทั้งนี้ นะครับหนักมากนะครับการ control ต่างๆไม่สามารถทำได้ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ใช้อาวุธได้ด้วยนะครับว่าลอยน้ำเราสามารถใช้อาวุธได้นะครับแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญครับ
ครับ ครับสนใจว่าจากองค์ความรู้ที่เราได้มาเป็นของคนไทยผลิตโดยวัสดุของคนไทยแบบนี้เราจะมีโอกาสนำไปต่อยอดสร้างความภาคภูมิใจหรือว่าทำให้มันก้าวไกลยังไงได้บ้างไหมครับ
ครับ คือนำเรียนอย่างนี้ครับว่า ท่านผู้บัญชาการทหารเรือนะครับพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาสายเนี่ย ท่านมีความมุ่งมั่นมากนะครับว่าประดิษฐกรรมของกองทัพเรือเนี่ยควรจะต้องมีการนำไปต่อยอดนะครับอย่างเป็นรูปธรรม นะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ยหลังจากที่ผลิตตัวนี้มาแล้วนะครับเราก็เตรียมที่จะต่อยอดที่จะผลิตและใช้เองในกองทัพ นะครับทั้งที่ในกองทัพเรือแล้วก็มีผู้ที่ อาจจะหน่วยที่นอกจากกองทัพเข้ามา ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะทำได้ก็คือตอนนี้เริ่มมีคนติดต่อแล้วนะครับ
ครับ
ก็มีบางท่านเนี่ยบริจาคฟิล์มที่ใช้แล้วตามโรงพยาบาล
ครับ
นะครับหรือบางท่านก็ บริจาคผ้ามาบางท่านก็บริจาคเสื้อชูชีพมาซึ่งถ้าได้มาตรงนี้ทางกรมสารวัตรทหารเรือนะครับโดยกองทัพเรือเนี่ยนะครับก็จะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับนำไปใช้จากเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานจริงๆนะครับทั้งที่ทั้งกองทัพเรือหรือหน่วยงานอื่นๆในกองทัพเรือที่มีความต้องการในส่วนตรงนี้ก็โดยจากที่เราจะร่วมมือร่วมใจของภาคประชาชนที่จะเข้ามาร่วมในสิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
รวมแม้กระทั่งถึงว่าการต่อยอดไปสู่ในอนาคตก็คือ AEC ที่ถึงณปัจจุบันนะครับเรามีอุตสาหกรรมทางทหารต่างๆเหล่านี้ถ้าเราสามารถผลิตจนกระทั่งมี
ครับ
ขีดความสามารถที่จะ บอกกับความเป็นสากลนะครับไปสู่ถึงกลุ่มประเทศอาเซียนเราได้เนี่ยเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าประดิษฐกรรมตัวนี้ถึงจะดูเป็นเล็กๆนะครับแต่ว่าผมเชื่อแน่ว่าอาจจะเป็นความหวังของพวกเราในอนาคตที่อาจจะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้นำไปต่อยอดสู่ในกลุ่มประเทศอาเซียนเราได้ในอนาคตได้อีกด้วยครับ
ครับเราเห็นเรื่องขององค์ความรู้ตรงนี้นะครับเป็นทั้งความหวังแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่มาร่วมให้ความกระจ่างนะครับในเรื่องของนวัตกรรมตรงนี้นะครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่เดียวนะครับแต่ว่าช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับติดตามกันต่อครับกับจับประเด็นข่าวร้อนสุดสัปดาห์ครับ